อยู่กับ HaHaYo Vlog นะแท็ก ครับในที่สุดเราก็ ลงทุนซื้อแล้วครับ โชคเปลี่ยนโชคใหม่ให้กับรถ Neta V ของเรานะครับ เราไปเลือกซื้อรุ่นที่เขาแนะนำกันมาเลยนะครับคือรุ่น KYB นะครับ Excel G นะครับเราเลือกซื้อเป็นแบบ Make in Japan นะ ในราคาจริงๆมันประมาณ 2,800 กว่าบาทนะครับแต่ว่าเราใช้โค้ดลด ในเราสั่งซื้อใน Lazada นะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเราใช้โค้ดลดมาได้ เหลือ 2,196 บาท เนี่ยล่ะ ถูกใช่ไหมล่ะ นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อคนจะไปตามนะครับเดี๋ยวเราต้องนัดวัน กับช่าง อู่รถก่อนนะค่าแรงเขาอีก300โทรไปถามเขามาละแล้วก็ผมจะเสริมตัวยางเพิ่มอีก2 นิ้วไม่รู้กี่บาทเหมือนกัน นะ เดี๋ยวจะหาว่าโมอาจจะไม่ใช่ Make in Japan เราเปิดดูก่อน นี่ Make in Japan เห็นหรือเปล่า Made in Japan ครับ XLG Gas Choke Absorber KYB เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้นะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่อู่ครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเปลี่ยนโชคกันละอยากจะขย่มรถให้ดูก่อนว่ามันยวบแค่ไหน นี่ พระเอกของเรา ไป มาหาป้อมมา สวัสดีครับ วันนี้เราแอบ ค้นหาใน Google ขนมจีนคู่เมือง แล้วเราก็เจอร้านนี้ครับ ขนมจีนป้าป้อม อันน้ำหล่ออันนั้นน้ำเงี้ยว
เลือดก้อนใหญ่มาก
เดี๋ยวลองชิม น้ำหล่อ เป็นขนมจีน น้ำเงี้ยวที่ใส่ อะไรวะ เขาเรียกว่านะดอกงิ้ว ดอกงิ้ว แต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถนะ มันหาจอดยากนิดนึงข้างวัดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราขึ้น Google Map ไปให้ กินก่อน หลังๆมาไม่ค่อยเห็นใครใส่น้ำอุทัยทิพย์ลงในน้ำกินแล้ว น้ำดื่มอุทัยทิพย์ เมื่อกี้รสชาติ ขนมจีนป้าป้อมนะครับ อยู่แถววัดพันแหวน เดี๋ยวปัก GPS ไว้ให้นะครับ อร่อยอยู่นะ ราคาไม่แพง สั่งพิเศษ น่าจะถ้วยละ 40 บาทนะครับ แล้วก็สั่งปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะชิ้นละ 10 บาท เมื่อกี้สั่งปอเปี๊ยะมา 2 ชิ้น นี่100 บาท รสชาติอร่อย ไปเดี๋ยววันนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ร้าน T Racing นะครับ ไปเปลี่ยนโช๊คกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน มาแล้วครับ เปลี่ยนรถ เพลงของเรา ตอนนี้ช่างจัดการให้เราอยู่ครับผม ร้าน T Racing ครับ ร้านอยู่เส้นมหิดลครับผม T Racing shop เสร็จแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีครับผม เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันว่าเป็นยังไง เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราจะ test อยู่เส้นมหิดลเดี๋ยวเราจะลองเร่งความเร็วไปที่จังหวะโดดสะพานนะ สะพานมันจะมี เนินอยู่นิดหนึ่ง แต่ว่ารถเยอะมาก จริงๆแล้วรู้สึกว่าเปลี่ยนมาก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ รู้สึกว่ามันข้างหลังมันแน่น ข้างหลังมันแน่นขึ้นเยอะ ความรู้สึกก็คือครั้งแรกที่ขับนี่ก็คือรู้เลยว่า ดีกว่าเดิมเยอะ หัวไม่กระโดดเท่า อันเดิม เดี๋ยวอยากจะไปลองตรงลูกระนาดนั่นน่ะที่มันตึ๊ดนะแต่ว่าตรงนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า เดี๋ยวเราเร่งความเร็วดูก่อนนะครับ ข้างหน้านี้นะครับ ข้างหน้านี้จะมีเนินอยู่นิดนึง เราจะลองดูว่า มันจะโดดไหม โอเค ไม่ขับชิดเลย เดี๋ยวนะ มีอีกหรือเปล่าข้างหน้าเนี่ย โอ้ ดีขึ้นเยอะครับ ถ้าเป็นคันเก่าก่อนนี่ หน้าเราต้องสั่นงี้เลย นะ มาแล้วครับ เรากำลังจะเข้าสู่ ท้องทะเลแห่งเชียงใหม่ บนถนน <laughs> ก็คือ ถนนเส้นคูเมืองครับผม ทดสอบว่านะครับ โอ้ดีขึ้นเยอะครับความรู้สึกแตกต่างจากโชคเดิม ดีขึ้นเยอะมาก นี่ผมเปลี่ยนแค่โชคนะครับยังไม่ได้ใส่ยางรองสปริงหรือว่าเปลี่ยนสปริงเลย ลูกระนาดนะครับ คือ ความรู้สึกหน้า ล้อหน้าล้อหลัง ข้างหลังดูแน่นขึ้นเยอะครับ ปกติจะสะเทือนหัวกว่านี้ ใช้ได้ใช้ได้ แฟบเข้าโค้ง โอเคครับผม เดี๋ยวไปตำกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝาก เดี๋ยวจะแปะลิงก์ โชค KYB Excel Make in Japan ไว้ให้ นะครับ ถ้าซื้อในอินเทอร์เน็ตก็จะได้ส่วนลดต่างๆผมซื้อในเน็ต ก็ถูกกว่าแล้วก็มาเสียค่าแรง เอานะครับได้มาจากอินเทอร์เน็ตก็ 2,100 2,200 บวกค่าแรงก็อีก300นะครับ 2,500 ประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะลอง ซื้อยางมาเปลี่ยนเพราะว่าช่างเขาบอกว่ายังไงเดี๋ยวยางก็ต้องได้เปลี่ยนยางรองสปริงนะครับเพราะว่าของเดิมมันแค่ 2-3 เซนเองมันบางมาก เปลี่ยนอันใหม่ดีกว่านะครับ รอบนี้จะเปลี่ยนละตังค์ไม่มีเดี๋ยวเราไปซื้อในอินเทอร์เน็ตเอา แล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนที่เดิม ขอบคุณครับผม นี่เปลี่ยนโชคมาแล้วเดี๋ยวเราลองขย่มดูอีกรอบ แน่นเปี้ย